สามเทคนิคเลือกกระเบื้องห้องน้ำนะครับพอดี Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาของเรา ถึงขั้นตอน ที่กำลังก่อตัวท็อปของห้องน้ำ อ่าแล้วก็จะฉาบ แล้วก็จะปูกระเบื้องต่อไป กระเบื้องห้องน้ำ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า นะครับทีมงานเราหลายๆท่าน ไม่รู้จะมีขั้นตอนมีวิธีการเลือกห้องกระเบื้องห้องน้ำอะไรยังไงเราก็เลยมาแบ่งปันสามเทคนิคเลือกกระเบื้องห้องน้ำ ให้สวยโดนใจนะครับถ่ายรูปมาแล้วว้าวแล้วที่สำคัญนะ ที่สำคัญคือ งบไม่บานปลาย อ่าที่เราเลือกมาที่เราซื้อมาเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด ไม่งั้นอะ งบบานปลาย หลายๆลายหลายๆรูปแบบที่ซื้อมาไม่ได้ใช้ประโยชน์เอาออกมาแล้วมันไม่ลงตัวต่างๆนานานะครับ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสองเราเนี่ย ฝนตก เบาๆไม่หนักมากอันนี้ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกันเลยมาไลฟ์หน้างานสักหน่อยมีเวลา Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาของเราถึงขั้นตอนที่กำลังก่อ ตัวท็อป นะครับภายในห้องน้ำเพื่อที่จะฉาบ ผนังห้องน้ำแล้วก็จะปูกระเบื้องต่อไป ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าอยากที่จะแบ่งปันเทคนิคเกี่ยวกับการเลือกกระเบื้อง นะครับอยากที่จะแบ่งปันเทคนิคเกี่ยวกับการเลือกกระเบื้องห้องน้ำสักหน่อย ให้กับทีมงานเรานะครับสวัสดีครับ เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับพี่เนตนะครับเป็นไงบ้างครับผมเสียงดังฟังชัดหรือเปล่า ภาพสวยงามไหมครับภาพสวยงามไหมแผ่นเรียบนี่ก็สวยนะ วันนี้เราก็ไปเลือก อ่า เฉดสีโอ้โหมันมีเยอะมากๆนะครับแล้วก็สอบถามจากทีมงาน นะครับที่เขามีประสบการณ์ จากน้องๆว่าสีนี้ ตัวจริงจะออกมาเป็นอะไรยังไงอ่าฝ่ายอย่างหนึ่งฝ่ายอย่างหนึ่ง ฝาก เกี่ยวกับการเลือกสีนะเลือกสี สีเวลาที่เราดูในตัวอย่างของสี นะครับมันจะมีเฉดสีที่เยอะมากๆใกล้เคียงกันเยอะมากๆถ้าจะให้ดูง่ายนะฝ่ายอย่างหนึ่งดูจากสีที่เขาผสมแล้วจริงๆดูจากไหนครับ ดูจากประวัติไงดูจากประวัติของสีที่เขาผสมแล้วจริงๆมันจะมีแบบสีจริงที่เขาผสมแล้วแล้วเขาก็มา ทำเครื่องหมายไว้ เยอะมากๆแล้วเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราต้องการดูสีนี้ถ้าผสมจริงมันจะออกมาประมาณไหนยังไงมันจะมีให้เห็น นะครับ อ่าก็คือสามารถที่จะขอดูได้เทียบเคียงกันได้ จะช่วยให้เราลดความผิดพลาด ลดความผิดพลาดได้เยอะ นะครับแต่สำหรับผมผมชอบแบบ สร้างจินตนาการ จับสีโน้นมาใส่สีนี้ จนลงตัวสวยงาม ประมาณ สามสี่ สีเหมือนกันนะ ประมาณสี่สีได้ภายนอกประมาณสี่สีแต่ว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้เลอะอะไรนะครับเลือกสีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอามาเทสเร็วๆนี้นะครับโอเค สามเทคนิคเลือกกระเบื้องห้องน้ำ ข้อหนึ่ง ให้มืออาชีพเขาออกแบบให้ ให้มืออาชีพเขาออกแบบให้ โฮมโปรไทยวัสดุเกอร์เบิลโกลเบิลเฮาส์ อะไรล่ะบุญถาวรอะไรพวกนี้ เขาออกแบบให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ซื้อของจากเขายังไม่ได้เป็นลูกค้าเขาก็ไม่เป็นไรเพราะผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าก็จะต้องเลือกก่อน ตัดสินใจก่อน นะครับวิเคราะห์ก่อนว่ามันเหมาะสมไหมว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าว่ามันตามที่เราต้องการหรือเปล่าไม่ใช่อยู่พอออกแบบปุ๊บจะต้องซื้อเขาเสมอไป ไม่จำเป็นนะครับ นะที่สำคัญคือเขามีทีมงานเยอะมากๆแล้วค่อนข้างจะว่างด้วย นะครับทีมงานทีมงานส่วนนี้ค่อนข้างจะว่างด้วยแล้วก็เป็นทีมงานมืออาชีพ ที่แป๊บเดียว นะครับ กดปั๊บปั๊บปั๊บเรียกซ้าย ดึงขวาจับว่างต่างๆนานาแป๊บเดียวเสร็จแล้วเพราะเขามีความชำนาญ เขามีความชำนาญเขาอยู่กับตรงนั้นอยู่แล้ว นะครับเทคนิคที่หนึ่งที่เราใช้ตั้งแต่เฟสหนึ่งเลยนะตั้งแต่เฟสหนึ่งเลยนะครับคือให้ทีมงานมืออาชีพ ออกแบบให้ ห้างร้านต่างๆโฮมโปรโกลบอลเฮาส์บุญถาวรไทยวัสดุอะไรพวกนี้ นะครับใครอยู่ใกล้ที่ไหนยังไงไปจัดให้ได้ นะครับเขาจัดให้ได้เลยเราให้เขาออกแบบให้สัก สามสี่แบบแล้วเราก็มาเลือกเอาเราจะต้องวัดขนาดห้องน้ำไปนะ อ่าเราจะต้องวัดขนาดห้องน้ำไปแล้วเราก็บอกเขาว่าโอเคผนัง อ่าอยากได้ประมาณนี้เอาตัวไหนมาตัดกับตัวไหนดีนะครับถ้าจะให้เห็นภาพก็คือเราจะต้องไปเดินดูกระเบื้อง อ่าลายที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะเอามาใส่ เบื้องต้นก่อน เราก็มาบอกเขาว่าเอาตัวนี้มาจับใส่กับตัวนี้เอาตัวนี้มาวางตรงนี้ตรงนี้เราจะบอกเขาได้ง่ายขึ้นความต้องการมันจะตรงกันได้ง่ายขึ้นแต่พอภาพ เสมือนจริงออกมาแล้วมันจะสวยงามลงตัว โอเคไหมแต่ถ้าเราอยู่ปุ๊บไป ไม่นึกไม่มีข้อมูลอะไรในหัวเลยบางทีเราก็นึกไม่ออกไปไปมันก็จะออกมาแบบแปลกๆเหมือนกัน เราไปเดินดูลายกระเบื้องที่เรารู้สึกเฮ้ยอยากเอาตัวนี้ไปใส่ผนังจะเอาตัวนี้ไปทำตัวท็อปจะเอาตัวนี้ไปใส่หลังอ่าชักโครกเอาตัวนี้ไว้หลังอ่างหลังซิงค์อ่างโมเสสตัวนี้ไว้ประมาณนี้แล้วเราก็มาบอกเขาเขาจะออกแบบให้ จนสวยงามลงตัว นะครับ ได้ มืออาชีพทำงานให้อ่าเขาบริหารเกี่ยวกับต้นทุนต่างๆให้กับเราด้วยคำนวณออกมาโอ้โหนะครับอ่า เปอร์เซ็นต์ความเสียหายนี่เขาก็เผื่อไว้ให้ด้วย นะครับไม่ใช่ว่าเราอยากซื้ออะไรก็ไปซื้อมาเนี่ยรับรองบานปลายแน่นอน บานปลายแน่นอนผมก็ใช้วิธีนี้ หลังจากที่เรามีแบบมาตรฐานที่มันสวยงามลงตัวแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเฮ้ยไอตัวท็อปเมื่อก่อนเป็นสีดำลายนี้เราเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีไหม อ้าว ตัดข้างด้วยโมเสสดีหรือเปล่าแต่เรามีมาตรฐานภาพรวมแล้ว มันก็จะไม่หนีกันมากมันก็จะสวยแต่ยังอยู่ในในรูปแบบที่โอเคอยู่ยังลงตัวอยู่ไม่ได้แบบเชยไม่ได้แบบเชิมแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นไม่ใช่เป็นภาพอย่างนั้น โอเคไหมอ่านะครับให้มืออาชีพทำให้เถอะครับแต่ละสาขาอาชีพแต่ละงานเขามีคนที่มีความชำนาญด้านนั้นๆอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องทำเองทุกอย่างไม่จำเป็นต้องลองผิดลองถูกโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยขนาดนั้น ประหยัดเวลาประหยัดหัวสมองด้วยแล้วที่สำคัญคือประหยัดต้นทุน เทคนิคข้อที่สอง นะครับใช้ขนาดที่เหมาะสมนะ อ่าบางครั้งอ่ะ ที่เขาออกแบบให้เราเขาไม่รู้นะว่าคุณมี หน้างานแบบไหนมีงบประมาณมีทุนยังไงคุณจะมาสร้างขายให้ใคร นะครับช่างของคุณมีความชำนาญเป็นมืออาชีพขนาดไหนเขาไม่รู้กับเรานะเขาคิดว่าเฮ้ยเขาเลือกงี้เขาคงจะเลือกในสิ่งที่เขาชอบถูกใจเขาละมั้ง อะไรประมาณนี้นะครับแต่เราจะต้องเลือกใช้ขนาดที่เหมาะสม ยกตัวอย่างถ้าเป็นผนังห้องน้ำที่ผมใช้มาโดยตลอดก็คือยี่สิบห้าคูณสี่สิบ แผ่นเล็กกำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไปถ้าใช้แบบแผ่นใหญ่หกสิบคูณหกสิบเราก็ต้องย้อนกลับมาดูอีกนะว่าช่างเราทีมงานเราหน้างานเรา มันเหมาะสมหรือเปล่ามีความชำนาญไหม ไม่ใช่ว่าทุกๆช่างจะสามารถปูกระเบื้องรูปแบบไหนก็ได้หมดนะ ความชำนาญมืออาชีพอาจจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ จะทำให้หน้างานเราออกมาดูดีไม่ต้องมีการแก้ไขหลายอย่าง save ต้นทุนดูแล้วงานจบในรอบเดียว นะครับดังนั้นขนาดที่เหมาะสม เราก็จะต้องรู้และเข้าใจ สอบถามคนนะครับก็บอกได้หมด นะครับหรือว่าไปดูโครงการอื่นๆ ท่องโลกออนไลน์เยอะๆแล้วก็จะมีข้อมูลพวกนี้แต่ผมใช้ แผ่นไม่ได้ใหญ่อะไรมาก นะครับเพราะเขาปูง่ายปูง่ายแก้ไขง่ายงานออกมาดีมีคุณภาพมีอะไรก็สามารถแก้ไขเฉพาะจุดได้ถ้าใช้กระเบื้องที่มันแบบ ต้องใช้ความสามารถพิเศษต้องใช้ทีมงานหลายๆคนอ่ะบางทีมันกินเวลาแล้วก็กินงบประมาณของเราจนเกินไปเวลาแก้ไขอะไรก็ กินเวลาแล้วก็ เสียต้นทุนเยอะ เรื่องพวกนี้เราต้องคิดด้วยนะครับเพราะว่าเราทำหนึ่งหลังขยายไปหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่ต่อๆไปมันคือมาตรฐานเดียวกัน ถ้าหลังแรกอาจจะมีปัญหาหลังต่อๆไปก็ดูดูแล้วมีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาเหมือนกัน มันจะเป็นภาพประมาณนี้นะมันจะเป็นภาพประมาณนี้ นะครับอ่าสวัสดีครับคุณชานันนะครับ อ่าพี่แมนสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณธีรพงศ์ขอบคุณมากๆทักทายกันนะครับผมทักทายกันเดี๋ยวพาไปดูหน้างานสักแป๊บเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคที่สามในการเลือกกระเบื้อง ข้อสามไว้ก่อนข้อสามไว้ก่อน หกโมง ยี่สิบ ยี่สิบสองได้ไหมหกโมงยี่สิบสอง ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับยังสามารถที่จะเห็นอยู่ยังสามารถที่จะไลฟ์ได้อยู่ ทีมงานเราก็ ตั้ง ตุ๊กตาฝั่งนั้น นะครับเตรียมใส่แบบใส่ลาย ริมหลังที่หนึ่งริมหลังที่หนึ่งตรงกำแพงกันดินนะครับ ริมหลังที่หนึ่งตรงกำแพงกันดิน สะอาดสะอ้านดีไหมครับผมสะอาดสะอ้านดีไหมครับบริเวณหน้างาน นี่อันนี้ทางเข้า ประตูบ้าน จะเป็นตำแหน่งจอดรถต่อไปเราเหลือ โรงจอดรถนะครับเดี๋ยวทาสีก่อนทาสีก่อน เราทาสีก่อน เราถึงจะทำโรงจอดรถต่อไป ขอบคุณทีมงานช่างชายขอบคุณทีมงานช่างทุกๆทีมที่เกี่ยวข้องมากๆนะครับช่วยดูแลความสะอาดสะอ้านได้อย่างสวยงามนะครับมันก็สื่อถึงคุณภาพงานที่ดีความปลอดภัยการเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลูกค้าแวะเวียนมาก็รู้สึกว่าโอ๊ยโอเคสบายตาเวลาเราถ่ายรูปเวลาเราไลฟ์เวลาเราเซลฟี่สิ่งดีๆมันก็ออกสู่สายตาคนอื่น เห็นไหมครับ ฝากด้วยนะครับทุกๆท่านท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนฝากด้วยนะครับเกี่ยวกับความสะอาดเนี่ยสำคัญมากๆทำจนกลายเป็นนิสัยที่ดี ทำจนกลายเป็นนิสัยที่ดี เฮ้ยทีมงานเราลืมไม้ตรวจกระเบื้องหรือเปล่านี่ทีมงานเรา ตามหาตามหา ท่านเจ้าของโครงการท่านใดลืมไม้ตรวจกระเบื้อง มารับโดยด่วนนะมารับโดยด่วนนะครับ สวัสดีครับคุณสาครสะอาดมากๆขอบคุณมากครับนี่เราใส่แบบเสาเตรียมที่จะเทเสารั้วต่อไป เตรียมแบบเสาไว้ เตรียมแบบเสาไว้เพื่อจะใส่แบบเสาแล้วก็เทปูนต่อไป สะอาดตาขอบคุณมากครับผม งานฝ้า นี่พื้นนะครับ กระเบื้องห้องน้ำมาแล้วบางส่วนพรุ่งนี้มาเพิ่มส่วนกระเบื้องพื้น ไม่ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับทีมงานเราแจ้งมาแล้ว ทีมงานเราแจ้งมาแล้ว ห้องน้ำสั่งมาหนึ่งหลังซึ่งสั่งมาหนึ่งหลังแรกก่อนนะครับห้องน้ำสั่งมาหนึ่งหลังแรกก่อน เพราะเราเปลี่ยนลายใหม่เราเปลี่ยนลายกระเบื้องใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนลายกระเบื้องห้องน้ำใหม่ อ่าเปลี่ยนเฉดสีต่างๆใหม่ เปลี่ยนลวดลายพื้นด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็เลยนึกถึงเกี่ยวกับคอนเทนต์ของการเลือกกระเบื้องห้องน้ำไง ก็เลยมาแชร์กับทีมงานเราได้รับทราบกัน นี่หลังที่สองตามผัง มาดูหลังที่หนึ่ง พื้นที่ประมาณนี้กำลังดีที่ผมชอบห้าสิบห้าตารางวาหกสิบตารางวาประมาณนี้ผมชอบ แต่หลังนี้สองหลังนี้เฉลี่ยห้าสิบสามตารางวานะ พอหลังถัดไปสามสี่ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็จะมีหกสิบห้า หกสิบเจ็ด แต่พอสร้างมาแล้วก็ถือว่าบ้าน บ้านใหญ่แล้วก็เหลือพื้นที่กำลังดีเหมาะสมกับการใช้สอย นะฮะ นี่บริเวณหน้างานเราครับบริเวณหน้างานเรา สบายตาไหมครับสบายตาไหมสบายตาเนาะ สบายตา ถ่ายรูปมาก็สวย นะฮะ หลังนี้มองไป มองไปก็จะเห็นกำแพงกันดินหลังนี้ เราทำสุดแนวนะครับกำแพงกันดินโอ้โหยาวมากๆ นี่ขอบคุณทีมงานเรานะครับช่วยกันดูแลความสะอาดอย่างเรียบร้อย ใช้เวลาในการทำไม่ได้นานเลยนะครับความสะอาดเนี่ย เพราะเราทำทุกๆเย็นทำต่อเนื่องสม่ำเสมอแต่ถ้าเราไปหมักหมมไว้ไม่ยอมทำสักทีเนี่ย เวลาจะทำมันใช้พลังเยอะ นะครับเราก็จะไม่อยากทำแต่ถ้าเราทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทำแป๊บเดียวก็ร่วมมือกันทำแป๊บเดียว ภาพมันก็ออกมาอย่างนี้ ขอบคุณมากๆสวัสดีครับคุณทวินนะครับ คุณโกริยะหรือเปล่าครับสวัสดีครับผม อ่าฟุบ เรา เจอไม้ตรวจกระเบื้องของท่านเจ้าของโครงการด้วยนะครับ ท่านเจ้าของโครงการท่านใดลืมไว้มารับโดยด่วน โอเคนะครับผม สามเทคนิคเลือกกระเบื้องห้องน้ำข้อที่สามข้อที่สามต่อพาดูหน้างานแล้วก็มาคุยกันข้อที่สามต่อข้อที่สามนะครับ เราจะต้องเข้าใจว่าตอนนี้เราทำธุรกิจอยู่ ข้อนี้สำคัญมากๆนะ เราจะต้องเข้าใจว่า ตอนนี้เราทำธุรกิจอยู่ อ่าดังนั้นเราจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับ ทุน ทุน กลุ่มลูกค้า นะครับ นะครับแล้วก็ ความเร็วของการที่เราจะ ได้รับผลผลิตความเร็วของการที่เราจะขายต่อๆไป มันสัมพันธ์กันหมด ไม่ใช่ว่าเลือกกระเบื้องมาแบบ สวยงามหรูหราอลังการ ต้องรอสั่งจากต่างประเทศอีกสามเดือนนะครับมีหนึ่งเดียวในโคราชใช้กระเบื้องลายนี้ ห้ามตัดเป็นเศษเป็นอะไรประมาณนี้ กลายเป็นว่ามันผิดแล้วครับผิด ผิด แผน ผิดความเข้าใจแล้ว เป็นคนละรูปแบบแล้ว เรากำลังจะสร้างบ้านในฝันของเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังจะสร้างสถานที่เพื่อที่จะโชว์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าไม่ใช่ภาพนั้นนะ วันนี้เราทำธุรกิจสร้างบ้านขาย เราทำธุรกิจสร้างบ้านขายกระเบื้องที่เราเลือกก็คืออยู่ในต้นทุนอยู่ในงบประมาณ แล้วงานก็สามารถที่จะรันได้อย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญยังตรงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายอยู่ มีครับหลายๆคนอยากจะสร้างความแตกต่าง อยากจะสร้าง อะไรล่ะสิ่งที่โลกจะต้องจารึกจะต้องจดจำ แต่มันผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย <laughs> นะครับดังนั้นไอ้แผ่นใหญ่ๆแผ่นหนึ่ง พันห้าพันสอง เอาไว้ก่อน นะครับลายที่สวยๆเราเคยไปเห็นที่โรงแรมห้าดาวมาเนี่ยเอาไว้ก่อน นะครับย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำธุรกิจอยู่นะ สวยงามลงตัว รวดเร็วใช้งานได้จริงตรงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ไม่ฉูดฉาดไม่เวอร์ดูแล้วไม่ไม่เชย สำคัญครับสำคัญ นะครับบางคนเนี่ยโอ้โหเลือกมาซะจัดเต็มเลยไปไปมามันคือห้องน้ำที่เราชอบคนเดียว มันคือห้องน้ำที่อยู่ในอุดมคติของเราคนเดียวไม่ใช่ห้องน้ำเพื่อที่จะสร้างขายทำธุรกิจไม่ใช่ มีนะมีนะท่านเจ้าของโครงการประเภทนี้หรือว่าแม้แต่ผู้ประกอบการประเภทนี้มีครับ เราลืมไงเราลืม เจตนาดีครับเราเจตนาดีเราอยากที่จะทำให้มันออกมาดีมีความแตกต่างสวยงามเพิ่มมูลค่านั่นแหละ แต่เราลืมครับว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใคร บ้านเราขายราคาเท่าไหร่มันจะต้องอยู่ในงบประมาณต้นทุนเท่าไหร่ แล้วหน้างานมันจะรันต่อได้เร็วช้ายังไงเราลืมเรื่องพวกนี้ไปเลย ดังนั้นเทคนิคข้อที่สามที่ผมใช้ นะครับผมดูภาพรวมของตลาด ดูต้นทุน อ่าแล้วก็มาโฟกัสที่ความเร็วของหน้างาน โอเคไหม ไม่ใช่กระเบื้องลายนี้แพงที่สุด ในโฮมโปร ต้องสั่งมาต้องรออีกหนึ่งเดือนถึงจะได้ของโอ้โหหนึ่งเดือนเนี่ยเขาปูเสร็จไปถึงไหนแล้ว เราทำธุรกิจอยู่ครับ มันจะต้องเกิดการขายธุรกิจเราจะต้องมีผลลัพธ์มีกระแสเงินสดเข้ามาถึงจะไปต่อได้ครับถึงจะไปต่อได้ อ่าแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งนะครับเราประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วอยากที่จะสร้างบ้านในฝันสวยๆสักหลังสร้างห้องน้ำที่มีห้องเดียวในประเทศไทยลายนี้ อันนั้นไม่ว่ากัน <laughs> อันนั้นไม่ว่ากันเลยจัดไปเลยเต็มที่ นะครับแต่ตอนนี้ ขอให้เป็นรูปแบบนี้ก่อน เข้าใจตรงกันนะครับห้ามลืมว่าเรากำลังทำธุรกิจอยู่ สามเทคนิคเลือกกระเบื้องห้องน้ำ นะครับให้สวยงามโดนใจกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย รับรองว้าวแน่นอน โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปนะ อ่าฝากด้วยนะครับผมนี่ Enjoy Home ฟึบโอ้โหบ้านหลังใหญ่มากๆใครไม่เห็นก็บอกว่าบ้านหลังใหญ่มากๆนะครับเพราะเราขยายหลายๆห้องเลยไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกกับห้อง ครัวที่ที่เราขยายเพิ่มขึ้น ใหญ่มากๆจริงๆเกินคุ้มครับทำเลแบบนี้เกินคุ้ม Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพิกัดเลยสหกรณ์โคนอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง มีแปดทับหนึ่งแล้วก็แปดทับสอง บอกก็เลย เกินคุ้ม อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ขอบคุณทีมงานเราทุกๆคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย